สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3/1 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับวิชาของคุณครูแอ้นะคะ วิชานั้นก็คือวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอ้จะมาสอนวิชาภาษาไทยเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกาค่ะ ไปเรียนกันเลย มีเด็กๆคนไหนรู้ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดแม่กอกานั้นหมายถึงอะไร เราไปดูความหมายของคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกากันเลยค่ะ แทนแทนแทน คำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกาหมายถึงคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ก อากา ก อากา เขียนด้วยพยัญชนะกอไก่ และสระคือสระอาค่ะ หรือคำว่า กิน ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะคำว่ากินมีตัวสะกดก็คือนอหนูนั่นเองค่ะ คำว่าไป ไปมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี เพราะคำว่าไปเขียนด้วย ปอไอ ไป เขียนด้วยปอปา และมีสระคือสระไอค่ะ นอกจากนี้คุณครูแอ้ยังมีเพลงมาให้เด็กๆฝึกร้องกันนะคะ คุณครูแอ้จำได้ว่าคุณครูแอ้ให้เด็กๆจดเนื้อเพลงกันไป ในวันจันทร์แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลง โดยร้องเพลงแม่กอกากันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงมาตราตัวสะกดแม่กอกากันเลยค่ะ ร้องพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 เด็กทั้งหลายจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าไก่เสือมีวัวถั่วงา ปลาโลมามาลายจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกด คือแม่กอกา เป็นยังไง ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะ จากเนื้อเพลงมีสัตว์อะไรบ้างคะ ใครตอบได้เอ่ย ติ๊กตอก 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 มีคนตอบได้ไหม ตอบไม่ได้กันใช่ไหม เดี๋ยวถ้าตอบไม่ได้ เราจะไปร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้เด็กๆจดออกมา แล้วก็จำไว้นะคะว่า มีสัตว์ชนิดใดบ้างอยู่ในเพลงของเรา ไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม เด็กทั้งหลายจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ หนึ่ง สอง เต่าไก่เสือมีวัวถั่วงา ปลาโลมา ม้าลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกด คือแม่กอกา มีอะไรบ้างเอ่ย มีเต่า มีเสือ มีไก่ มีม้า มีลา จระเข้ ใช่ไหมคะ คำเหล่านี้แหละ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นมันอยู่ในมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ สำหรับครูแอ้ฝากเพลงมาตราแม่กอกาไว้เพียงเท่านี้ และตัวสะกดมาตราแม่กอกาไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สู้ๆนะทุกคนตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะ